สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนั่นไม่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นวันเกิดยายไพสุขสันต์วันเกิดยายไพขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเนาะพี่น้องเนาะขอให้ FC ยายไพทุกท่านเฮงๆรวยๆ48 ปีเต็มพี่น้องจ๋าผู้ใดสิเอาไปจวดจาดจวดจาดได้เด้อยายไพก็สิจวดจาดคือกันพี่น้องค่ะ48 ปีเต็มมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องมาเว้าหลายยายห้างพี่น้องค่ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางสูตรใหม่ขนมเพื่อนบ้านว่าซั่นพี่น้องคะงวดที่แล้วมา08นะจ๊ะงวดนี้ของอาจารย์ท่านนี้เขาดีจริงเนาะค่ะพี่น้องเนาะยายไพอยากบอกว่าเนาะพี่น้องเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์เพิ่นให้มาเป็นแนวทางอย่าไปดราม่าอย่าไปว่าให้เพิ่นเด้อเขาเด้อพี่น้องเด้อเลขมีเขามีหลุดเนาะจ้ะเพิ่นให้มาฟรีพี่น้องคะมักแนวทางอาจารย์ท่านใดค่อยแคปหน้าจอคันบ่มักกะผ่านอย่าด่ามาอย่าด่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะอันนี้ตำลาวมื้อนี้68 69 78และ79ว่าซั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่นสูตรใหม่นะคะพี่น้องขนมไทยงวดที่แล้วมา26มาตกกลับเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเน้น5665ว่าซั่นพี่น้องส่วน55 57 67เป็นตัวรองเนาะค่ะ567เฮ็ดจวดไปว่าซั่นพี่น้องต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางขอความจะหลายแนวมื้อนี้ยายไพลงวันเกิดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อวยพรวันเกิดมาให้ยายไพขอขอบคุณแนวทางขอขอบคุณหลายๆเด้อเนาะค่ะมาเบิ่งเรือรูดหูดลางเพื่อนบ้านว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้ว8กับ9มา8มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง อัตของวันที่17พุ่นเด้เนาะพี่น้องเนาะยายไพเอาลงมาอันนี้มาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางของบ่าวไทยย่อเนาะค่ะอันนี้ถืกมืออยู่เนาะพี่น้องเนาะเริ่มใส่มือนี่แล้วว่าซั่นวันที่22 86 87 96และ97กัน667กับ98เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้งวดที่แล้วหลุดว่าซั่นมาตามต่อจ้ามื้อนี้เพิ่นบอกว่ามี46 47 44 67และ66เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้มาเบิ่งค่ะเอ็ดการ์ตูนนะคะเลขดับขนมลาวมื้อนี้ดับ7ว่าซั่นเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าสูตรนี้มารอมี2ตัวเอ้ยไม่ใช่มี3ตัวและ4ตัวนะคะ4ตัว3958 1 3158นะคะ3ตัว958กับ158นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าแอดทะเลใจนะคะแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะแอดทะเลใจเด่น2กับ9เนาะค่ะพี่น้องค่ะเด่น2และ9มักอะไรกระจวดจาดแคปหน้าจอได้เลยขั้นตัวเลขหลายยายไพ่ต้องขอโทษบ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ อายุก็หลายขึ้นปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของยายไพนะคะ มื้อนี้ยายไพอยากบอกว่ายายไพมีเด่น 9 ตัวเดียว เป็นหยังคือมี 6 หามันตีลังกาเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะ 869 เนาะจ้า สามตัวตัดได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ตัด 86 89 69 นั่นล่ะ ก็ตัดได้นี่แหละเนาะค่ะ เจาะไปที่ ถ้า 9 มาเนาะพี่น้องเนาะ 92 98 96 99 ถ้า 6 มาก็สิเป็น 62 68 นะคะพี่น้อง ชุดวินอยู่ที่ 9682 เนาะค่ะ ค่ะ ให้เด่น 9 ตัวเดียว 9 มาสองตัวเนาะพี่น้อง ก็เลยให้เด่น 9 ตัวเดียวแขนๆ มักกะจวด บ่รู้ว่าสิมาบ่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางละอ่อนเหนือขนมลาวเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่างวดนี้มี 62 63 72 73 22 และ 23 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ แอดสมัยบอกว่าขนมลาว 25 26 ว่าซั่น กัน 29 กับ 59 69 พะนะ ต่อไปเลยค่ะ แอดฟินิกซ์นะคะ เด่น 6 กับ 8 เนาะพี่น้องเนาะ ถ้า 6 มาพี่น้องคะ 66 65 60 ว่าซั่น ถ้า 8 มา 85 87 และ 89 67 89 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ แอดโจ๊กเกอร์เนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ แอดแจ็คเลือกเกลือนะคะพี่น้องคะ 9701 ข้างเทิง 01 ข้างล่าง 97 เนาะค่ะ ผู้ใดงบหน่อยก็จวด 0110 พะนะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขเด่นเพิ่นนะคะ เด่น 2 กับ 0 ว่าซั่น รอง 8 4 กับ 8 นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดต้อมบ่พี่น้องคะ เลขเพื่อนบ้านเด่น 9 งวดที่แล้วเด่น 6 เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 9 มี 91 96 98 98 92 97 ว่าซั่น 98 มีสองเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดไพเนาะ ขนมลาวว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่ามี 82 83 92 และ 93 เนาะค่ะ มาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะคะพี่น้องคะ สำหรับแนวทางเพิ่นเนาะ 38 39 30 48 49 40 มักค่อยจวด ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้ฟรีเนาะค่ะพี่น้องคะเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดแจ็คบอกว่า อันคันตำลาวมื้อนี้ออก 01 เลี้ยงกาแฟยายไพได้บ่ ฉลองวันเกิดว่าซั่นพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ขนมลาวงวดที่แล้วมา 68 62 เนาะพี่น้องเนาะ มาตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่า 28 23 29 3 38 33 39 พี่น้องคะ จวดจาดได้เนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดนนท์นะคะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ว่าซั่น เน้น 68 กับ 78 ว่าซั่นพี่น้องคะ 96 97 98 เป็นตัวรอง 88 กับ 28 นำเนาะ ต่อไปเลยจ้า คนสุราษฎร์บ่พี่น้องคะ ขนมลาวมื้อนี้ว่าซั่น มาคู่โตดเนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้วันที่ 22 เพิ่นบอกว่า 74 75 76 04 05 และ 06 เนาะค่ะ มาตามต่ออยากเห็นคนถืกเลขว่าซั่น แอดเจริญนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้เพิ่นบอกว่า 74 75 รูด 7 กับ 5 ว่าซั่น ต่อไปแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องค่ะ คันยายไพมาฮอดแบบนี้แคปหน้าจอเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ของอาจารย์ธวัชชัยเนาะ เด่น 9 กับ 5 เพิ่นว่า 3 ตัว 319 195 ว่าซั่น 593 เนาะ สองตัว 193 19 95 15 และ 93 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่น เอา ยายไพลงให้แล้วเด้เนาะพี่น้อง แอดจอยบอกว่ามื้อนี้รูด 0 50 แคนๆ ขนมลาวเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เอาเพิ่นเอาหลายๆ อาจารย์มาจับมัดโฮมกันได้ 67 76 97 นำเด้อพี่น้องเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วเด่น 08 80 มื้อนี้ 97 เอ้ย 96 โอ้ย 96 เอ้ย 67 76 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ ยายไพมักสูตรนี้พี่น้อง เข้าดีนะคะ เพิ่นบอกว่า 86 87 69 97 นะคะ กัน 98 กับ 67 เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ สูตรนี้ว่าซั่นพี่น้องคะ 056 ขนมลาวมื้อนี้เนาะ เอาแคปหน้าจอเด่น 5 ตัวเดียวนะคะ ตีลังกา 59 นำเด้อพี่น้อง ยายไพมัก 9 เนาะพี่น้องเนาะ ชอบ 9 นะจ๊ะมื้อนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะ แอดแทนดีบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ 49 40 และ 41 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ แอดแพนด้าบอกว่ามื้อนี้ โอ้ สูตรนี้เข้าดีอีหลีเด้พี่น้องเนาะ งวดที่แล้วให้ 0 งวดนี้ให้ 1 ค่ะ สูตรนี้เข้าดีอีหลีพี่น้องค่ะ เอาไปสับใส่เด้อ คันผู้ใดมีเลขเด่นดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดจอยนะคะ เด่นที่สุดว่าซั่น เด่นสุดคือ 9 กับ 0 เนาะค่ะ เพิ่นฟัน 0 มาแล้วเนาะ แคปหน้าจอชุดเต็มเพิ่นได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางวัยรุ่นสวนบักพร้าวขนมลาวมื้อนี้ว่าซั่น เด่น 2 กับ 4 เน้น 24 กับ 25 17 24 นะคะ สามตัว 724 725 172 และ 524 นะคะ ต่อไปเลยจ้า แอดแพนด้าน้อยมาเบิ่งค่ะ เพิ่นให้มานะจ้า 587 597 588 598 นะคะ สองตัว 87 97 58 88 98 59 และ 57 เนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เลขเพื่อนบ้านว่าซั่นพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเด่น 0 งวดนี้เด่น 6 เนาะ นี่แหละยายไพเป็นหยังคือว่าให้ตีลังกานะคะ คันตีลังกานี่ยายไพจะเข้าเกือบทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันเด่นก็คือเด่น บ่ตีลังกาให้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ มาเบิ่งค่ะ งวดที่แล้วมา 80 ให้ 80 มา 08 นะคะ งวดนี้ 97 96 07 06 17 และ 16 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบุรินทร์เนาะ เพิ่นบอกว่า 460 ว่าซั่น 60 40 20 64 74 70 และ 61 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางขนมไทยเด้นี่พี่น้อง มาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดหนูน้ำ ขนมลาวงวดที่แล้วมา 0 เนาะจ้ะ งวดนี้ 013 มาตัวใดตัวหนึ่ง เด่นล่างแอดหนูน้ำเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวแอดชนะพลเนาะค่ะ เด่น 6 7 8 งวดที่แล้ว เป็นนี่งวดที่ 2 เด้อ ยายไพเอามาลงให้เบิ่ง มี 64 69 65 74 79 75 84 89 85 ตำลาวงวดที่ 2 ของแอดชนะพลที่ยายไพเอามาลงให้เบิ่งนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสินโคราชเนาะ ขนมลาวมื้อนี้เด่นว่าซั่น 829 เนาะค่ะ เด่น 29 กับ 98 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า ปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดคนไทยหัวใจสิงห์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขนมลาวเพิ่นเข้าทุกงวด คนถามหาหลาย เด่น 356 เนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า